แจ้งครอบครัวได้รับข่าวร้ายอีกครั้ง คิตตี้ คริสติน่า ภรรยาของพระเอกดัง เอส กันตพงศ์บำรุงรักษ์ แจ้งครอบครัวได้รับข่าวร้ายอีกครั้งหลังต้องสูญเสีย เรียกได้ว่ายังคงเป็นข่าวที่คนช่วยกันส่งใจอย่างต่อเนื่อง หลังพระเอกดังเอส กันตพงศ์บำรุงรักษ์วูบหมดสติกลางงานดีเบต ไปตั้งแต่เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 66 จนตอนนี้ก็ยังไม่ได้สติ และทางด้านคิตตี้ คริสติน่า ภรรยาเอส กันตพงศ์ได้ออกมาอัปเดตอาการของสามีเป็นระยะให้แฟนๆได้ทราบ โดยทางด้านคิตตี้ได้พาลูกสาวน้องวาเลนติน่าไปเฝ้าคุณพ่อทุกวัน แถมยังมีสัญญาณที่ดีสังเกตเห็นเอส กันตพงศ์นอนตะแคง ซึ่งก็ทำเอาแฟนๆใจชื้นขึ้นมา ล่าสุดทางด้านคิตตี้ภรรยาเอส กันตพงศ์แจ้งครอบครัวได้รับข่าวร้ายอีกครั้ง โดยได้ออกมาโพสต์สตอรี่ already a month in hospital that we are fighting by your side 1 เดือนแล้วที่เราต่อสู้เคียงข้างคุณในโรงพยาบาล And then the family gets hit with another tragic news และครอบครัวก็ได้รับข่าวร้ายอีกครั้ง We will miss you dearly พวกเราจะคิดถึงลุงออสสุดที่รัก ซึ่งลุงออสก็คือคุณลุงของเอส กันตพงศ์ทางเราขอส่งกำลังใจให้กับครอบครัวด้วยนะคะ